บรรยากาศตีสี่ครับ พ่อว่านจัดส่งงัวสองโตครับ อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรครับ ไปลาไป อุ้ยตื่นเด็กลูกเศร้าครับพ่อว่านนี่ สุดยอดสุดยอด ไปไปขึ้นขึ้นไปน้ำกันสองโตครับ ลูกช็อกโกแลตสองโตชุดนี้ หนองหานครับหนองหานจังหวัดอุดร เอาทีมงาน <laughs> ทีมงานพางัวแล่นแล้วพี่น้องไปใส่นอกวันนี้เนาะทีมงานพางัวแล่นแล้ว แยกกันไปแล้วตัวหนึ่ง เดี๋ยวตัวนี้ขึ้นก้อนครับพี่น้องครับ ตัวนี้ขึ้นก้อนขึ้นก้อน ไปออกเดินทางครับพี่น้องครับไปเบิ่งตอนลงงัวน้ำกันครับ ตีสี่แล้วตีสี่แล้วเดินทางก่อนครับ เอามาหอดจอดถึงครับพี่น้องครับ บ้านหนองตาไก่ครับ ตำบลหนองเม็กอำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีครับเช้านี้ครับ มาส่งคุณพ่อคุณพ่อหยังน้อครับนี่ครับ พ่ออัตพลบ่ครับ ส่งสองโตครับเป็นงัวพ่อว่านเด้อสั่งจองไว้ตั้งแต่ พุ่นนะครับสองสามมื้อที่แล้ว นี่คู่นี่แล้วพี่น้อง สิไปใช้ได้ <laughs> ล้อมไปหมดแล้ว เขาข้อก่อนอีหลาเขาข้อก่อน เขาข้อเขาลักก่อน ไปคำคูณน้ำคุณพ่อเด้อ ออกแม่แพ้ลูกแล้วเลี้ยงไปเลี้ยงมานี่ ใส่ใหญ่แน่จักหน่อยครับสองตัวนี่ พุ่นนะข้อก็กว้างขวางดี หลังคามุงกระเบื้องพุ่นเด้อพุ่นนะเย็นสบายช่วยๆเลย มาบ่ทันโมโมออกคอกหมด โมมีอยู่ประมาณเกือบสิบตัว สิบตัวพอดีบ่ <laughs> นี่นี่ อันนี้งัวพ่อว่านครับมาส่งคุณพ่อครับสองตัวแพ็คคู่ไปเลย มาเป็นหมู่กัน กินเฟื่องโอ้เฟื่องคือมุนนี่แถทางนี่ เกี่ยวแบบจำเลยตัวนี้ ได้อัดนี่เด้ นี่เฟื่อง บ่มีห่อนหญ้าเพราะเส้นมีแต่เฟื่องไอ้ต่อย อาอาหารเสริมเพิ่นก็ให้กินต้นกล้วยเด้อทางนี้ กินต้นกล้วยอาหารเสริมเมื่อวานไปพ่อเคี่ยกอห่อเพิ่นเอาเคี่ยกอห่อให้งัวกิน อ้วนดีว่าซั่น ขาพยาธิเป็นในโตเพิ่นว่า บรรยากาศรอบๆครับโอ้ทำเลดีแห้งครับ สวนยางเพิ่นก็มีหลายไร่ คุณพ่อเพิ่นบ่อึดที่ที่เพิ่นหลายแห้ง อันมาอีกเพิ่นก็สิสร้างอีก ก็สิได้มาส่งอีก ก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกครับ นี่ล่ะงัวพ่อว่านครับมาส่งมื้อนี้ครับ เมื่อวานยังลงคลิปส่งบ่ทันหมดอยู่ครับหลายแห้งเมื่อวานไปสี่จุดครับสี่จังหวัด ผู้ส่งก็จนเหย้า มื้ออื่นจังติดตามงัวพ่อว่านอีกครับเพิ่นได้มาอีกแล้วแต่บ่ทันมีเวลาถ่ายให้เพิ่น มื้อนี้ก็ไปได้งัวน้อยมาอีกครับ นี่ครับบรรยากาศรอบๆจังหวัดอุดรธานีครับ อำเภอหนองหาน นำเงินไปให้พ่อว่านก่อนได้อบัดนี้ เงินสดหมดเนาะพ่อเนาะบ่ได้โอนเนาะ โอนบ่เป็นครับสดอย่างเดียว คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับนับเงินก่อนครับให้พ่อว่าน กลับเมื่อกะสิค่ำอีกมื้อนี้ ห้าชั่วโมงกว่าๆ สวัสดีครับผม